สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จะเป็นคลิปที่2แล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้เป็นวันที่ 25 นะคะ สิมาวางแนวทางของฮานอย เป็นจังไดฮานอยสายขยันเมื่อวาน สายขยันไปฮานอยหมานบ่หมานบ่เข้ากันไปหลายผู้หลายคน แล้วเลขเด่น รูด4นอย เข้าไป2รอบพ่อแม่พี่น้องเมื่อวาน เข้าไปรอบปกติ62เข้าไปรอบ VIP 16เป็นไดหมานบ่หมานบ่มีใครโชคใครหมานไหม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุด แล้วก็ของเซียนหนุ่มเข้าไป2รอบรอบพิเศษ88 88เอไอ80โอ้85โอ้ยเว้าคักเว้าเนี่ย รอบพิเศษเข้าไป85นะคะ แล้วก็รอบสามัคคีเข้าไป05ตรงๆทั้ง2รอบอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผจับตามองสายขยันเมื่อวานนี้เข้าหลายผู้หลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้องค่ะเดินดีอยู่เนาะเพราะว่าฮานอย FC หลายเด้ FC ฮานอยหลายเด้ ชอบจัดขัดผ่าน ชอบจัดขัดผ่านเพราะว่าให้แค่เป็นแนวทาง สิ่งใดบ่ดีเว้าบ่ม่วนบ่พอในหู กะทิ่มไปพ่อแม่พี่น้องเอาแต่ตัวเลขแนวทางชอบ เฮาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทาง กะมาดามกะต้องสัมมนาตัวเลขเนี่ยจักหน่อย เพราะว่าทางช่องมาดามคำนวณ Channel มีคนเขามาคอมเมนต์ เว้าไร้สาระพะนะ มันไร้สาระหม่องใดล่ะพ่อแม่พี่น้อง การเว้าตัวเลขแนวทางผู้มักเพิ่นก็สิชอบอยู่เนาะ ผู้บ่มักก็บ่เป็นหยัง คันไร้สาระก็ปิดเสียงไว้เบิ่งเอาแต่ตัวเลขเนาะ อันก็สิได้รู้ว่าอ่านเอาของผู้ใดหัวข้อมีของไผแน่ตัวเน้นตัวจอเนาะ เอ้าแต่ว่าก็ถือยังว่าดีเพิ่นเด้เพิ่นเข้ามาเบิ่งแหม เบิ่งให้จบแน่เด้อ <laughs> คันว่าไร้สาระก็เบิ่งให้จบแน่เด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อเบิ่งให้จบนำแน่โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มาบอกว่าไร้สาระวันนี้แม่พะนะ เอ้ามักไผมักมันคันว่าไร้สาระก็เฮาก็ไปก้นปูก้นหอยก้นมันเนาะ จังค่อยบ่ได้มา ฟังเพียงเรื่องไร้สาระบ่ได้มาเบิ่งเรื่องไร้สาระ เอาชอบไผชอบมันอันนี้บ่ไร้สาระเด้นี่หาเงินนำอากาศเด้นี่ ไผคั่วเก่งผู้นั้นได้แล้วนี่แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องหมานบ่หมู่เจ้าว่าหมานอยู่เด้เนาะคันเฮาขยันไปเฮาก็หมาน เฮาขยันฟังเฮาก็ได้ เอาไว้เป็นแนวทางบ่ได้บังคับเด้อ บ่ได้บังคับเอาเป็นแนวทางอ่ะไปต่อกับเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มให้มารูด4นอยถึง5นอย9กับ0 2ตัว4หาง92 93 02 03เบิ้ลจะเป็น99 00 3ตัว3หาง902 903 990 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่92 02 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว902แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ เมื่อวานไร้สาระจังได้สัวมาดามจีอ่านแล้วแต่ละคน <laughs> อ่านให้ตรงเป้าตรงประเด็นกระดอกกระเดียสัวสิแล้วแต่ละคนปาดเนาะหาเว้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะบ่ได้เจ็บดอกแล้วแต่เพิ่นสิเว้าสิทธิ์ไผสิทธิ์มันเพิ่นก็มีสิทธิ์สิเข้ามาคอมเมนต์แต่คอมเมนต์ดีๆ จะมีกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนเนาะ มาดามก็ให้กำลังใจทุกท่านทุกคน อันผู้เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นก็สิสูนในใจเพิ่นนั่นล่ะแสดงว่ากับข้าวบ่ถูกปาก เมียเฮ็ดให้กินบ่แซ่บหรือผัวเฮ็ดให้กินบ่อร่อยหรือผัวบ่ไปทำงาน <laughs> อ้าวสั้นแล้วคันได้เว้ายาวอยู่เด้เป็นจังซี่ละ เพิ่นเลยสิว่าไร้สาระบ่ไร้ดอกแล้วแต่ คันเฮาเบิ่งให้มีสาระมันก็มีนี่สาระที่เพิ่นไปเมื่อวานนี่ของล็อกจิกนี่คันเบิ่งให้มีสาระนี่เพิ่นไปรอบพิเศษเด้อนั่นคว้าเงินในอากาศเด้อนั่นหมานบ่ต้องกลับพุ่นน่ะ นี่เขาเอิ้นว่าเบิ่งให้มีสาระพ่อแม่พี่น้องว่าบ่จัดไป ล็อกจิกพารวยคนสวยใจดีให้มารูดลาวรูด4หน่อยถึง5หน่อย5กับ6 2ตัว4หาง59 50 69 60เบิ้ลก็จะเป็น55 66 3ตัว3หาง5 6 9 5 6 0 5 5 6 2ตัวเน้นไป2หาง2ตัวเน้นไป2หางเน้นที่6รูดที่6เน้นไปที่6 6 9 6 0 3ตัวเน้น2หาง5 6 9 5 6 0แคปหน้าจอ แล้วไปต่อ เป็นของใครกราบขอบคุญขอบคุณล็อกจิกพารวยคนสวยใจดีเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งสองต่อไปเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณก็ได้ไปรอบสามัคคีพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้มือใหม่ไปต่อ0550บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอเนาะวันนี้วันใหม่ตามต่อตามติดลาวสตาร์เพิ่นก็เข้าเด้อมาดามก็บ่ได้เอาขึ้นหน้าปกหน้าจอให้เพิ่นใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลาวสตาร์เข้าไป3ท่าน3คนลงคลิปให้แล้ว เข้าไปติดตามชมได้ถือว่าเดินดีอยู่เดินดีอยู่เนาะ อ่ะไปต่อบัด ไปต่อเป็นของ เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไปต่อเป็นของซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 4 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 40 41 60 61 เบิ้ลก็จะเป็น 44 66 3 ตัว 3 หาง 640 641 646 2 ตัวเน้นไป 3 หางเน้นที่ 40 41 60 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 460 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มากับเขาตั้งแต่รอบแรกกาชาดเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปต่อ เลขมีที่มา วันนี้วันใหม่เพิ่นเข้าไป 17 เข้าตัวเน้นตัวจอรอบกาชาดพ่อแม่พี่น้อง บ่าย 4 โมงครึ่งพุ่นของเพิ่นเข้าเนาะอ่ะไปต่อบัดนี้เลขมีที่มาให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 2 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 26 27 26 67 36 37 เบิ้ลจะเป็น 22 33 3 ตัว 3 หาง 236 237 232 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นที่ 3 รูดที่ 3 เน้นไปที่ 36 37 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 236 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดาม ของดารามาดามบ่ไปตามเป้าหมายพ่อแม่พี่น้องวางเป้าหมายไว้รอบพิเศษพะนะ ไปรอบกาชาดพุ่น 7117บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจออีกต่างหากมื้อนี้มือใหม่ตามต่อค่ะ วันนี้วันใหม่ตามต่อผู้ใดเป็นแฟนคลับดารามาดามจัดไป มาดามให้วันนี้รูด4หน่วยถึง 5 หน่วย 8 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 82 83 02 03 เบิ้ลจะเป็น 88 00 3 ตัว 3 หาง 802 803 880 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 80 เอ๊ะ 80พะนาเว้าคักเว้าเนี่ยเน้นไปที่ 82 02 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 802 แคปหน้าจอ ยังบ่หลุดเด้อตั้งแต่เข้า3ตัวแตก เข้าสามตัวแตกรอบใดล่ะฮะ เดี๋ยวเด้อ มาดามให้เบิ่งประวัติจักหน่อยก่อน เพราะว่าสามตัวตด โอ้ สามตัวตรงๆ พ่อแม่พี่น้อง หนึ่งงวด วันที่ 20 21 กะบ่หลุด มาสองรอบ 22 กะบ่หลุด มารอบ VIP 23 มาแตกอีกตรงๆ สามตัวตรงๆ อีก แล้วก็เข้าไป 88 เข้าสองรอบ เข้าสองรอบ แตกสามตัวตรงๆ แล้วมื้อวานนี้ 24 ก็ยังมาให้เห็น แต่ว่ามารอบกาชาด มื้อนี้จับตามองสามตัวเด้อ สามตัวว่าจังใด ว่าจังใด เป็นตาคือบ่งวดนี้ มื้อนี้ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้า <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัย ถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้เนาะ ไปต่อบาดนี้ ไปต่อ ไปต่อ อย่าลืมเด้อ สามตัว สามตัวพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปแล้วสองงวดแล้ว บ่กี่มื้อเองเนาะ มื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใดตามต่อ ชอบจัดขัดผ่านเด้อค่ะเด้อ ทุกอย่างให้แค่เป็นแนวทาง ไปต่อเป็นของลับนางฟ้าเนาะ อ่ะ เลขลับนางฟ้าบ่ผ่าน เมื่อวานต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่น มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ เลขลับนางฟ้าให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 3 กับ 5 สองตัวสี่หาง 39 30 59 50 เบิ้ลก็จะเป็น 33 55 สามตัวสามหาง 359 350 335 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่ 5 รูดที่ 5 เน้นไปที่ 59 50 สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 359 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ช.เชษชัย พ่อแม่พี่น้องบ่ผ่านเนาะ ช.เชษชัยไม่ผ่านวันนี้ วันใหม่ไปต่อ ช.เชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 1 กับ 2 สองตัวสี่หาง 15 16 25 26 เบิ้ลจะเป็น 11 22 สามตัวสามหาง 125 126 112 สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่ 2 รูดที่ 2 เน้นไปที่ 25 26 สามตัวเน้นสองหาง 125 126 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ช.เชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ไปต่อบาดนี้เป็นของเลขเด่น รูด 4 หน่วย เป็นไดหมานบ่ มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำเลขเด่นบ่ เลขเด่นรูด 4 หน่วยถือว่าหมานพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปสองรอบเมื่อวาน ชอบจัดขัดผ่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มื้อใหม่ไปต่อ เลขเด่นรูด 4 หน่วย เด่นสุดๆ วันนี้ได้มา มี 3 มี 4 มี 5 เลขติดมี 7 มี 8 มี 9 จับคู่ก็จะได้ 37 38 39 47 48 49 57 58 59 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่นรูด 4 หน่วยเนาะ เพื่อได้ไปเที่ยวนำฮานอย อ่ะ ชอบจัดขัดผ่าน คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ฮานอย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ